สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูเหรียญ ที่นักสะสมเล่นหากันนะครับ เหรียญหายากเหรียญแปลกนะครับ วิธีการดูเหรียญแปลกนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ปกตินะครับ มีอยู่ทั่วๆไปนะครับ ปกติ ถ้าเราจับอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วหมุน นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าแบบปกติทั่วไป เหรียญที่แบบหายากนะครับ ใครที่สะสมจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหรียญที่แบบหายากอันนี้ผมจะลองทำแบบเอามาประกบกันให้ดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่นะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับมีราคาแพง ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ผมเอามาประกบกันให้ดูนะครับ แล้ว ให้ จับแบบนี้นะครับ แล้วหมุนดูนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้มีราคาแพงนะครับ จับแบบนี้นะครับแล้วหมุนดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าด้านก้อยขึ้นบน ด้านหัวขึ้นบนชี้ทางเดียวกันนะครับ มีราคานะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่ง จะเป็นพระเศียรขวางนะครับขวางลักษณะนี้ก็มีราคานะครับ ขวางลักษณะนี้นะครับมีราคา แต่พระเศียรตรงจะมีราคามากกว่านะครับ พระเศียรขวางก็ลดหย่อนลงมา จะขวางมากขวางน้อยก็ว่ากันไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผม ลักษณะนี้ก็มีราคานะครับ เหรียญที่มีราคาเป็นพระเศียร ขวางและตรงนะครับเหรียญรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับพศไหนก็ตาม เดี๋ยวคลิปหน้าจะ นำเหรียญที่หายาก วิธีการดูง่ายๆมาฝาก อีกนะครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ